สวัสดีค่ะ ดิฉันดีเจจุแจวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลูกทุ่งนิวเพาเวอร์นะคะ ตอนนี้จะอยู่กับเกษตรกรที่ได้เลือกใช้นิวเพาเวอร์กระสอบสีเหลืองในแบรนด์ตาเรือใบหัววัวนะคะ คุณพ่อช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะพ่อชื่ออะไรคะ
ผมชื่อวินัยครับนามสกุลก็ดำขุนครับ
ค่ะ อยู่บ้าน
อยู่บ้านสวนห้อมครับ แต่ทำไร่อยู่ตรงโคกขมิ้นเนี่ยครับ
ค่ะ อยู่บ้านสวนห้อม
ครับ
อำเภอหนองหินจังหวัดเลย แต่ว่าสวนของพ่อเนี่ยอยู่ที่โคกขมิ้น
ครับสี่แยกโคกขมิ้นครับ
อ๋อซีแยกโคกขมิ้นนะคะพ่อใช้ New Power เนี่ยกับสวนอะไรคะ
สวนอ้อยครับไร่อ้อย
กับสวนอ้อยไร่อ้อยนะคะ เวลาที่ใช้ New Power เนี่ยผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีไหมคะ
ผสมร่วมครับ
ค่ะ ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะ
ผมใช้ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่งคือ
ครับ
New Power 1กระสอบ ปุ๋ยเคมี1กระสอบ นี่คือการใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช้กับไร่อ้อยแล้วเป็นยังไง มันแตกต่างจากที่ใช้เคมีไหมคะ
แตกต่างเยอะมันไม่ต้องเปลืองปุ๋ยเคมีครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมได้อ้อยมากขึ้น60 ตัน
โอ้ได้มากขึ้น 60 ตัน ก็คือใช้
ครับ
ปุ๋ยเคมีผสมกับ New Power 1แหละ ช่วยเรื่องการประหยัดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย
ครับ
2 ก็คือข้อ อ้อย อ้อยเนี่ยงามงามแตกต่างไหมคะ
ครับ
มันงามแบบไหนนะคะ
คือมันไม่ต้องเปลืองปุ๋ยมันงามแล้วมันยืดสูงมากลำก็อวบ
อ๋อต้น ลำอวบต้นสูง
ครับ ครับ
ใบเขียวดีไหมคะ
เขียวดีครับ
ทนแรงได้ดีไหมคะ เพราะปีที่แล้วแรงมาก
ทนได้ดี
โอ้ทนแรงได้ดีนะคะ ดินล่ะคะพ่อ
ดินก็ดี นี่ปีนี้นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
อืม
พ่อค้าซื้อของผมไปแล้ว
อ๋อ คือพ่อค้ามาตีราคาแล้วคืออ้อยมันงาม
ครับเขาซื้อไปเลย
อืมเขาซื้อไปเลย
ไปดูได้ที่โคกขมิ้นตอนนี้
ค่ะโอ้มีโอกาสนะหนูจะอยากจะไปดูที่สวนมากเลย
20 ไร่ผมก็ปลูกกระต๊อบแล้วก็ขุดบ่อไปก็สัก2-3 ไร่ก็เหลือที่จริงๆก็ประมาณสัก20
ค่ะ
หรือ 21 ไร่ตอนนี้ซื้อไปแล้ว 90,000
อ๋อ 20 21 ไร่ 90,000ใช่ไหมคะ
จ่ายเงินแล้วครับ
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนี่คือเราขายเหมาสวนไปแล้วตั้งแต่
ครับ
อันนี้อ้อยกอเหรอคะ
ครับ
อ้อยกอที่เท่าไหร่คะ
ยัง ที่ 4 แล้ว
ตอ อ้อยตอสี่เนี่ยนะ
ปีนี้จะ5แล้วเนี่ย ปีนี้5 แล้ว
ปีนี้จะห้าแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วพ่อใช้ New Power เนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งใช้2 ปี
เพิ่งใช้2ปี
ครับ
ก่อนที่พ่อใช้แต่ก่อนใช้เคมีเนี่ย ได้อ้อยกี่ตันนะคะ
ผมได้ทั้งหมด110 ตัน
110 ตัน
ครับ
หลังที่จากใช้ New Power ผสมร่วมกับเคมีนี้ละได้กี่ตันคะ
170
170จากแต่ก่อนเท่าไหร่นะ
110
110เป็น170ตัน
ครับ
หุยได้เพิ่มขึ้น60ตันนะ
60 ตันครับ
โอ้โห มันคือเงินที่แบบมากขึ้นนะพ่อ
ครับ ปีนี้ยังไม่ทันได้ฉีดยาฆ่าหญ้ายังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
แล้ว ค่ะ
พ่อค้าก็ตัดไปแล้ว 90,000 ขอไปเลย
อ๋อ
แล้วทำสัญญาไว้ 3 ปี ขอดูสัญญาได้
อ๋อ ก็คือแบบเขาเห็นแล้วว่าอ้อยเราได้ผลผลิตที่ดี อ้อยงาม
ครับ
เขารีบคว้าเลยเขาไม่ได้คิดยากไม่ตัดสินใจยากเลย
ครับ ผมก็เตือนเขาว่านี่ผมอ้อยตอนนี้ต่อ5ต่อ6แล้วนะเขาบอกว่า
อืม
เขาไม่กลัวเขาดูสภาพอ้อย
อืม เขาดูจากกอมันกอแน่นมันแตกกอดีอย่างเงี้ยเหรอคะกอมันอวบไหมคะพ่อ
ใช่ พอมันก็อวบมันก็แตกหน่อดี
อ๋อ
ดินมันจะหลวมดี
มัน แล้วเวลาแล้งเนี่ยมันทนแล้งได้ดีไหมคะมันเขียวงามดีไหมคะ
ก็เขียว
โอ
ทนแรงดี้ใช่
ค่ะ เดี๋ยวปีนี้ถ้ามีโอกาสหนูอยากจะไปชมสวนนะคะแล้วจะมารอดูกันว่า
ครับ
ปีนี้จะได้กี่ตันกัน
ปีนี้นี่เขาตัดไปแล้ว
เขาตัดไปแล้วได้เท่าไหร่ล่ะคะ
3 ปีเลยปีละ90,000เขาขอ3 ปีเลยทำสัญญาไปแล้วจ่ายเงินแล้ว
อืมอืมอ๋อเขาเหมาไปแล้ว
ผมก็เอาเลยผมไม่ต้องไปทำอะไรเลยผมก็กิน90,000 90,000 3 ปีไป
อ๋อก็เกือบแสนแล้วเนาะพ่อเนาะเราไม่ต้องไปหว่านปุ๋ยอะไรทำไมอีกนะคะ
เอาก็ช่างมัน ครับไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องดูอะไรเลย
ค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะของคุณพ่อที่ได้เลือกใช้
ครับ
New Power กระสอบสีเหลืองในแบรนด์ตราเรือใบหัววัวที่ทำให้ผลผลิตอ้อยดีมากขึ้นนะคะแล้วทีเนี้ยคนที่ไปเจอไร่อ้อยพ่อเนี่ยมีคนทักไหม
ก็พ่อค้านี่ไงที่ไปเจอเนี่ยที่เขาเอาเลยเนี่ยพ่อค้าคนเนี้ย
ว่าอ้อยอ้อย พ่อคือพ่อค้าไปเจอเขาอุ้ยงามเขาซื้อตัดสินใจซื้อทันทีเลยเหมาสวนเลย
ครับ ครับ
แล้วชาวไร่ที่อยู่ละแวกนั้นเขาเห็นเนี่ยเขาถามไหมคะว่าใช้อะไรบำรุงดูแลทำไมอ้อยงามจังเนี่ยมีคนถามไหม
ก็มีคนถามก็มีคนถามแล้วก็บอกเขาไปตรงๆไม่ได้ปิดบังอะไรกัน
อ๋อ จ้ะ ค่ะค่ะ แล้วก็คือพ่อก็ประทับใจในการใช้แล้วปีต่อไปเราก็จะใช้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับใช้ต่อเนื่องครับ
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ดีๆขอบคุณมากนะคะพ่อ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ